สวัสดีครับ วันนี้จะมาบันทึกรายการค้าระบบบัญชี เป็นการเป็นรายการปรับปรุงตั้งค้างรับค้างจ่ายณวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปรับปรุงรายการค้างรับค้างจ่าย หัวข้อที่ สาม โอนปิดบัญชีภาษีซื้อและภาษีขายนะครับ เข้ามาที่โปรแกรม Smartbiz Acc นะครับ เลือกระบบ เลือกรายงานภาษีมูลค่าเพิ่มและหักภาษีณที่จ่ายนะครับ เข้ามาที่หัวข้อรายงานภาษีขายนะครับ เลือกรายงานภาษีขาย รวมยื่นเพิ่มเติมนะครับ ครับผม ให้เราเปลี่ยนตั้งแต่เดือน ศูนย์เก้าสองห้าเก้า นะครับ เปลี่ยนเป็น ศูนย์หนึ่งสองห้าห้าเก้า ถึง ศูนย์หนึ่งสองห้าห้าเก้า จากนั้นกดโอเคครับ จากนั้นเรา เลือกคำว่า Print นะครับ ครับ เมื่อเรากด Print นะครับ มันจะเป็นหน้าต่างนี้นะครับ ให้เรามาดูยอดนะครับ ยอดของเราก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันหกสิบแปด บาทนะครับ เมื่อเรารู้ตัวเลขแล้วนะครับ ให้เรากด exit ออกครับ accept accept ออกนะครับ ครับ เรากด accept ออกอีกทีนะครับ คราวนี้ให้มาที่ รายงานภาษีซื้อนะครับ ยื่นเพิ่มเติม ดับเบิลคลิกครับ ให้ ให้เปลี่ยนวันที่ตั้งแต่วันที่ ศูนย์หนึ่ง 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 มกราคม สองห้าห้าเก้า นะครับ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าห้าเก้า นะครับ ให้เรากดโอเคครับ กดโอเคครับ ให้เรากด Print ครับ ครับ จากนั้นมาที่ชื่อบัญชีนะครับ ชื่อบัญชีให้เป็นภาษีขายนะครับ เรามาที่จำนวนเงินเดบิตนะครับ จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสองพันหกสิบแปด บาทครับ กด Enter ครับ มาบรรทัดที่สองนะครับ บรรทัดที่สองนี้เราจะเว้นไว้ก่อนนะครับ ให้มาบรรทัดที่สามครับ บรรทัดที่สามให้เราเป็นชื่อบัญชีเป็นภาษีซื้อนะครับ ให้อยู่ด้านเครดิตนะครับ จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ครับ เมื่อได้ยอดแล้วจะเห็นว่าด้านเดบิตจะเยอะกว่านะครับ ให้มาให้ขึ้นมาบรรทัดที่สองครับ ในชื่อบัญชีนะครับ ให้เป็นชื่อบัญชีเจ้าหนี้สรรพากรนะครับ จากนั้นให้มาในช่องด้านเครดิตนะครับ ให้เรากด เอฟ สอง ครับ เพื่อทำการให้ตัวเลขมันสมดุลกันนะครับ จากนั้นเรากด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกครับ กด Yes ครับ Escape ออกครับ กด Yes ครับ Escape ออกครับ Cancel ครับ ครับ ขอจบรายการบันทึกรายการวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หัวข้อที่สาม โอนปิดบัญชีภาษีซื้อและภาษีขายนะครับ